ทะเลบัวแดงนะครับหมองนี้สิบ่มีค่าเข้าชมสิมีเฉพาะค่าเรือนั่งชม ซึ่งเรามีเรือบริการทั้งเบิดก็85ลำ85ลำนะครับ ซึ่งเรือมันจะมีเรือสองประเภท เรือใหญ่ นั่งบ่เกิน6คนราคา500บาท เรือน้อยนั่งบ่เกิน2คนราคา300บาทนะครับ เวลาสำหรับเรือใหญ่สิชั่วโมงครึ่งเรือน้อยชั่วโมงหนึ่งนะครับ ครับไปกลับครับในหนึ่งรอบเบิ้งดอกบัวเบิ้งนกนะครับแล้วก็เบิ้งชมธรรมชาติ บางท่านก็จะไปไหว้พระเกาะกลางน้ำก็มีบริการนะครับ โอ้อันนี้ค่อนข้างสิบ่อึดปานใดครับยามมื้อเช้านี่คันก่อนเที่ยงนี่สิบ่อึดดอก บัวหลายๆนี่เฮา สมควรที่ตั้งชื่อใหม่ที่มัน ผู้ใดฟังแล้วก็จูงใจ ก็เลยใส่คำว่า ทะเลบัวแดงนะครับเป็นที่มาของคำว่าทะเลบัวแดง ทะเลนี่หมายถึงว่ากว้างใหญ่ไพศาล แต่อันเฮาเอิ้น สายบัวแดงบัวแดงที่เฮามาแกงส้มนะครับ ที่ประกอบอาหารนี่เป็นบัวธรรมชาติครับที่เกิดมาแต่โดนแล้วล่ะ แต่ก็ บ่ทันเห็นความสำคัญในการท่องเที่ยว ระยะหลังมานี่ก็ไปได้ตัวอย่าง จากทะเลน้อย ซึ่งมีบัวแดงมีควายมีนกนะครับ ก็เลยมาเฮ็ดคือกันกับเขาเจ้า ครับโดยได้รับการสนับสนุนจากอปทนะครับ หรือว่าการปกครองส่วนท้องถิ่น มาสนับสนุนคือเทศบาลตำบลเชียงแหวแล้วก็เริ่มแรกทะเล มากรรมเที่ยวท่องเที่ยวทะเลบัวแดงของอุดรนะครับ เริ่มจากวันที่1ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ มันมีหลายประเภทนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาเจ้านิยมมาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นคือจากตี 5:30ตี 5:30นะครับเขามีเรือบริการแล้วดีครับ ไพศิษฐ์สุขลมครับ ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเรือนำเที่ยวทะเลบัวแดงบ้านเดียมครับ คือ หมู่5ตำบลเชียงแหวอำเภอกุมภวาปีนะครับ แต่อยู่ในเขตพื้นที่ติดต่อระหว่างกุมภวาปีกับประจักษ์นะครับ ที่มาที่ไปของทะเลบัวแดงนะครับ เริ่มจาก ชาวบ้านนะครับร่วมตัวกัน โดยกลุ่มประมงเนี่ย แต่ก่อนก็บ่ทันเป็นกลุ่มดอก ก็มาร่วมตัวกันให้บริการ พานักท่องเที่ยว ชมธรรมชาตินะครับ ใส่แต่ก่อนนี่ใส่คำว่า ท่องเที่ยว วิถีชีวิตชุมชน ชมธรรมชาติครับแต่ก่อนบ่ทันเป็นทะเลบัวแดงพอเฮ็ดได้3-4ปีครับ มันบ่ประสบผลสำเร็จปานใด ก็เลย เริ่มใหม่ วันนี้ตั้งชื่อขึ้นมาครับตั้งชื่อโดยท่านผู้ว่าอำนาจประกาศรัฐ ท่านมาเห็นบัวแล้วท่านก็เลยว่า บัวหลายๆนี่เฮา สมควรที่ตั้งชื่อใหม่ที่มัน ผู้ใดฟังแล้วก็จูงใจ ก็เลยใส่คำว่า ทะเลบัวแดงครับเป็นที่มาของคำว่าทะเลบัวแดงทะเลนี่หมายถึงว่ากว้างใหญ่ไพศาล แต่บัวแดงนี่หมายถึงว่าที่พืชที่เกิดอยู่ในนี้นะครับ บัวสายครับ บ้านเฮาเอิ้น สายบัวแดงบัวแดงที่เฮามาแกงส้มนะครับ ที่ประกอบอาหารนี่เป็นบัวธรรมชาติครับที่เกิดมาแต่โดนแล้วล่ะแต่ก็ บ่ทันเห็นความสำคัญในการท่องเที่ยว ระยะหลังมานี่ก็ไปได้ตัวอย่าง จากทะเลน้อย ซึ่งมีบัวแดงมีควายมีนกนะครับ ก็เลยมาเฮ็ดคือกันกับเขาเจ้า ครับโดยได้รับการสนับสนุนจาก อปท.นะครับหรือว่าการปกครองส่วนท้องถิ่น มาสนับสนุนคือเทศบาลตำบลเชียงแหวแล้วก็มีทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็สำนักงานจังหวัดอุดรธานีนะครับเข้ามาร่วมด้วยที่ทั้งหมด 22,500 ไร่ครับแต่เป็นบัวปกติแล้ว แต่ก่อนนี่สิบ่มีจอก สิเป็นบัวประมาณ 17,000 18,000 17,000 18,000 ไร่นะครับต่อปีซึ่งแต่ละปีก็สิงามบ่คือกัน แล้ว ก็ เกิดสิบ่เกิดคือเก่านะครับแต่ละปี สิเปลี่ยน <coughs> ถ่าย หม้องเกิด สำหรับปีนี้นะครับบัวค่อนข้างสิเกิดใกล้ท่านะครับเฮานั่งเรือไปบ่ถึง5นาทีนะครับ ที่ ครับ ระยะทางก็จะประมาณบ่ถึงกิโลครับ ประมาณ700-800 เมตรก็จะพ้อบัวแล้วนะครับ บัวปีนี้ค่อนข้างสิ ออกดอกช้า ถ้าเกิดตามเวลาอยู่ ปีนี้ ได้รับผลจาก ปรากฏการณ์อัลนีโญนะครับที่ค่อนข้างที่ช้าเดือนหนึ่ง ฝนก็เบิดช้าเดือนหนึ่งหนาวก็มาช้า เพิ่งหนาวได้3มื้อนี่แหละครับ บัวก็บ่ทันได้เริ่มออก สำหรับแหล่งท่องเที่ยวทะเลบัวแดงนะครับหม้องนี้สิบ่มีค่าเข้าชมสิมีเฉพาะค่าเรือนั่งชมนะครับ ซึ่งเรามีเรือบริการทั้งเบิดก็85ลำ85ลำนะครับซึ่งเรือ จะมีเรือ2ประเภทเรือใหญ่ นั่งบ่เกิน6คนราคา500บาท เรือน้อยนั่งบ่เกิน2คนราคา300บาทนะครับเวลาสำหรับเรือใหญ่สิชั่วโมงครึ่งเรือน้อยชั่วโมงหนึ่งนะครับ ไปกลับครับในหนึ่งรอบเบิ่งดอกบัวเบิ่งนกนะครับก็เบิ่งชมธรรมชาติบางท่านก็จะไปไหว้พระเกาะกลางน้ำก็มีบริการนะครับ โอ้อันนี้ค่อนข้างสิบ่อึดปานใดครับยามมื้อเช้านี่ ก่อนเที่ยงนี่สิบ่อึดดอก พวกข้าวจี่พวกหมูปิ้งข้าวเหนียวข้าวต้มกาแฟมีเบิดนะครับสิอยู่ติดๆท่าเรือเลยนะครับ สำหรับ ฤดูกาลท่องเที่ยวทะเลบัวแดงนะครับ ปีหนึ่งสิมีเทื่อเดียว เวลาประมาณ แล้วแต่ปีอุดมสมบูรณ์ปีคำว่าอุดมสมบูรณ์หมายถึงน้ำนะครับน้ำเนี่ยถ้าน้ำดีก็สิประมาณ4 เดือน ถ้าน้ำแล้งแน่ก็สิ3 เดือนคือในช่วงเดือนธันวามกรากุมภาเนี่ย เริ่มแรกทะเล มากำเที่ยวท่องเที่ยวทะเลบัวแดงของอุดรนะครับเริ่มจากวันที่1 ธันวาเป็นต้นไปนะครับ มันมีหลายประเภทนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาเจ้านิยมมาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นคือจากตี 5:30ตี 5:30นะครับเขามีเรือบริการแล้ว นี่คือสิเป็นพวก จีนไต้หวัน แล้วก็ญี่ปุ่นที่เพิ่นมัก ชอบแสงแรกของวันเพิ่นสิมาช่วงตี 5:30นะครับส่วนนักท่องเที่ยวไทยเราก็สิสายแน่ เริ่มบริการจาก6 โมงเช้านะครับฮอด5 โมงแลงพุ่นล่ะแต่ว่าการเบิ่งบัวบานเนี่ย หมายถึงบัวแดงบานเนี่ยก็คือจาก6 โมงฮอด11 โมงของแต่ละมื้อนะครับ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่เป็นแฟนเพจของทั้งสี่เพจนะครับ มาท่องเที่ยวอุดรทั้งเทือนะครับก็อย่าลืมแวะทะเลบัวแดงนะครับแวะทะเลบัวแดง มาชมทะเลบัวแดงสวยๆช่วงเช้าๆนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ คึกคัก เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทะเลบัวแดง ในการมานะครับในการนั่งเรือ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขอร้อง ให้เฮ็ดตามระเบียบของท่าเรือนะครับซึ่ง ในระเบียบต่างๆที่มีชัดเจนก็คือเกี่ยวกับการใส่เสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็การนั่งเรือชม บ่เด็ดดอกบัวนะครับในส่วนนั้น คือคนมันหลาย ต่างคนต่างเด็ดผู้ละดอกเฮาก็สิบ่มีบัวให้ผู้อื่นเบิ่งมื้อต่อไปนะครับจั่งใดก็ขอ ความร่วมมือกับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับการรักษาธรรมชาติช่วยกัน คือเฮาเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ติดต่อมาก่อนเพื่อความสะดวกในการเดินทางนะครับหรือว่าความสะดวกในการ นั่งเรือนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สำหรับพี่น้องที่สิมาท่องเที่ยวทะเลบัวแดงนะครับก็สามารถ จองเรือหรือว่าติดต่อสอบถามเกี่ยวกับ สภาพบัวนะครับ ได้เลยนะครับจากหมายเลขโทรศัพท์ 0893950871 นะครับเบอร์หนึ่งอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0819645420 นะครับสอบถามได้ตลอดเวลานะครับ ส่วน ผู้สะดวกทางไลน์นะครับก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ 0893950871 เป็น ID ไลน์นะครับ ติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ ในส่วน จองเรือนะครับ จองเรือ หรือว่าสอบถามต่างๆได้ตลอดเวลานะครับ